พ <ừ. S 2> อมาเริ่มดึกอมานชีขึ้นทึงเนะ ừ, งงาะอึเข่าตอบักไงเห็นไหม อสะไปดีพ่อแม่พี่น้องอีกทีทางไทยและทางลาววันนี้บราลงเงินกับพาพี่น้องมาจับอึงท่านผู้ชมก็ถือว่าเขามาแต่หูแหลงคนละนาะคือว่าเป็นแบบผ้าห้องผ้าแตกหลายเนาะเาก็เลยบอกกะถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิร์เนาะพนกระทุกก้อยคอยตลอดท่านผู้ชมมนเราหลายหลายเห็นบอตอนนี้ถือเขาก็ได้ก็แล้วถือประมาณสิบกัวโตท่านผู้ชมไปกระทงกุกไหนเนาะไปเอาไปจับเพิ่มกันท่านผู้ชมเพราะว่าอึงมันชี ขึ้นเนาะจากน้ำพอค่อนไล่ไล่ไปจับมือนีเนาะคะตนตถือว่าไล่แท้ไล่าแต่ก็เราเขาไปต้องก่อนก็ถือว่ามันกะหมดเนาะท่านผู้ชมมันก็หมดน้ำคือถือว่าตัวนึกอเราคงเงียบเลื้เมื่อก็แล้วนนลก็เอาหัวกระชิมมาจอบเบิ้งไปเลยเบิง้งขึ้นจากน้ำปลาสูบเบิ้งในวันท่านผู้ชม อ่าเนอะท่านผู้ชมก็ถือว่าเข้ามาหาตู้แรงเขาก็พบลายแนวท่านผู้ชมพวกชัดที่มีผิดเนาะเพราะว่าฝนตกมาเนี่เขาก็ไปกับคอยระวังที่เป็นพวกกีแ็บไม่งอดเนาะเขาก็พบแต่เขาก็บ,รบประเทศไทยท่านผู้ชมเบิ่งผ้าแตกแห้งท่านผู้ชมแต่ก็งูเห่าเขาก็พบโตบ้ากไง <c oughs> เขาก็จนบรรยากาศจะขึ้นแต่เขาก็ชะลอไปตามนลำตลอดทาด่านผู้ชมเพราะว่าเขายากไปทึ่งบกเนี่ยเขาก็ถือว่าเสี่ยงหลายเนาะ ตัวพวกสัตว์ที่มีผิดหลายมันออกครัวฝนตกใหม่ไปไปบงผู้ชมกันต่อตอนผู้ชมว่าชีได้เพิ่มกันจากโตนี่ยไปแล้มาทผู้ชมมีอึ่งอีกนะพอมาเริ่มเลกอึ่มงมันชีขึ้นเถิงเนาะอึ่งเข้าขัวบักไงเห็นไหม ท่านชงอยู่ตงันโหไม่ด้ทีกนี่ไโ,โอ้ยังได้อยู่ยยมันหมดเอาสวนเอาเลยเนาะโอ้ี่ทำี่อ้างอบักงายก็ถือว่าคนแบบคนเมื่อบแบบเงียบแล้วมันออกท่านชมอ่ะ พรแต่ผู้แงผู้นั้นกวนผู้นี้กวนแล้วกวนน้ําแล้วือว่าอึงมันสิหมดเลยเนาะเฮาสิบ่เฮ็ดมันนี่เกกระทํา้ชมนี่มันก็คล้ายคืออึงเนาะนี่นี่คือก็เลยนะาผู้ชมแต่มันน้อยกว่านี่เฮ็ดบ่จึ๊บนี่นี่นี่เดียวกับอึงแต่ตัวนี้เกกระําท่านผู้ชม มันชี้ดี่นไปต้องเนาะคล้าตัวอง่ล้วพี่สมนกคล้ายกับตัวอึ่นเนาะจับ

อึ่งเท่าธรรมพุชมโต๊ตะบักใหญ่อยู่นะเฮ้ยธรรมพุชมนี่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 น,นี่มาแล้วได้ในแถวใดโต๊ะเดิงเลยอือ,อเนี่เห็ดว่าต๊ะบักใหญ่เนาะนี่มันชีเต้นใส่หมูมาเลยาเ่ยธรรมพุชมเลยเพราะว่าอึ่องมาท้องอยู่ในชอบเม้าทนี่ครับมันก็เลยแรดมาได้ใส่นี่เป็นประธานผู้ชมนี่ ก็บักใหญ่นี่อ้โหเอ้ใส่สอดแต่งูนี่ทาผู้ชมพบตลอดเลยเนอะนี่ยปิญวงูอางนำน่ดูว่าบางท้องถิ่นเอิมันคือกันเนะพบตลอดนยนะ เห็นป่ะธานผู้ชมระหว่างเราเดินมาเห็นหม้อนี่นอนแปลกๆแต่ผู้่มนที่ว่ากระป๋อมหรือต๊ะบักใหญ่เห็นหราวิธีนอนของมันเนา,าะมาใช้ท่านผู้ชมเดีเ๋ยวต่ อานเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าเขาก็ได้อได้เจอหลังจากเข้าไปประมาณสี่ห่าโมงเ้วาท่านผู้ชมเนาะเขาไปเดิมไปถึงหกโมงถือว่าพ้นกระตกโบยาท่านผู้ชมจนว่าเขาก็ยิ่เหนื้อยคนก็ได้เช่าท่านผู้ชมทางพาแต่ค้าห้องเ,อเขาก็เลยตอนเราไปที่ได้เขาก็เลยไม่ได้ทายท่านผู้ชมบังเือเขาได้ประมาณอยู่สิบกว่าทุกหกท่านผู้ชมถือว่าคนก็นหลายเนาะลายแถวลายว่าคือ่าญาติกันกานท่านผู้ชม ไปทั้งกบแล้วก็ทางพวกเกก็ตันกันไเนาะเาก็ได้ชนเนาะบก็ือว่าไปต่6นตนี้ก็10:00นไแล้วเนาะือ่นาวนาวเติบแต่ไปที่ได้ก็คือว่าฝนก็ตกมาแต่บ้านตัวเาเฮาออกไปกันตกทังฟ้ากระตากย้ายๆพี่น้อ อน,นีรก็ถือว่าเขาก็เชิดให้กาบลาพี่น้องเนะาะฝากติดตามคลิปนาะขอากรวาสบายดีเจ้า